มาดูเจ้าตัว manual รถยกไฮดรอลิกกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น SDJ หนึ่งห้าสามศูนย์ ขีดขีดนะครับ บอกก่อนเลยข้อดีของเจ้าตัว manual ของเราของ MultiX เราเนี่ย คือมันมันดียังไงก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งขาธรรมดา แล้วก็ขาขยายได้นะฮะอันนี้จัดส่งให้ลูกค้าไป สอง คันนะครับ เป็นรุ่นที่ขาขยายได้อ่าขาขยายได้มีดียังไง มีดีตรงที่สามารถใช้กับพาเลทได้ทุกๆพาเลทเลย ไม่ว่าจะเป็นพาเลทไม้ พาเลทเหล็ก พาเลทนอก พาเลทใน พาเลท จาก ที่ไหนก็ใช้ได้หมดครับ เพราะว่าแต่แต่มีข้อแม้คืออ่าอันนี้เดี๋ยวจะหาว่ามันมันจะดีเกินไป คือพาเลทที่ความกว้างที่เราจะเอาเข้าหน้ามันเนี่ยไม่เกินเมตรยี่สิบนะครับ เพราะว่าขาตัวเนี้ยมันขยายได้ถึงเมตรสามสิบก็ต้องเหลือช่องว่างให้มันหน่อยเนาะอย่างละห้าห้านะครับเพื่อให้มันเหลือช่องว่างขามันจะได้เสียบเข้าไปได้ ไม่งั้นมันยาวเกินก็ก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ตัวนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ง่ายๆเลยคือราคาถูกนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเจ้าตัวไฟฟ้า แถมใช้ได้ทุกพาเลท ข้อเสียมันเลยครับอย่างเดียวเลยคือ คนใช้เหนื่อยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ยกบ่อยนานๆทียกผมแนะนำตัวเนี้ยคุ้มค่า เพราะว่าลูกค้าหรือตัวเจ้าของเองก็ไม่ต้องมานั่งเสียค่าบำรุงรักษาเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรทั้งนั้นครับ อันนี้มันมีอ่าเวลามันมีปัญหามันก็เปลี่ยนซีล สองสามพัน บาทแค่นั้นเองอ่าอย่างแบตเตอรี่เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ หก เดือน เจ็ด เดือนแล้วไม่ใช้เลยอ่ะต้องซื้อใหม่ก็ สี่ ห้า หกพัน ขึ้นไปนะครับผมและบางรุ่นมีแบตสองลูกก็ต้องซื้อพร้อมกันด้วยไม่งั้นแบตก็จะดึงกันทำให้อีกลูกหนึ่งอนาคตก็เสียพร้อมกันอยู่ดียังไงก็ฝากเจ้าตัว manual เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ SDJ หนึ่งห้าสามศูนย์ ขีดก็ยก maximum ได้ หนึ่งจุดห้า ตันยกได้สูงถึง สาม เมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ตันในที่นี้ต้องเน้นย้ำเรื่อง load center นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าเอา ขนาดใหญ่มาแล้ว หนึ่งจุดห้า ตันไอ้ตัวนี้ก็ยกไม่ได้เหมือนกันมันก็จะคว่ำหน้าแม้แต่โฟล์คลิฟต์ก็ไม่ได้เหมือนกันก็ต้องคำนวณ load center ก่อน ก็วัดขนาดวัดทุกอย่างให้เราเดี๋ยวเราคำนวณให้แล้วสุดท้ายแล้วเราคำนวณแล้วไปถึงหน้างานใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ก็ขยับรุ่นเป็นรุ่นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้ครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ส่งอะไรมาเลยแล้วสั่งไปเลยอย่างเงี้ยบางทีมันจะเกิดเหตุว่ามันใช้ไม่ได้ก็จะมีปัญหาซึ่งกันและกันเนาะยังไงขอบคุณครับ MultiX